คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อน ก็มักจะมีข้อห้ามบางอย่าง ที่ใครมาเรียกยามค่ำคืน ก็อย่าหลงเชื่อและขานรับ ตาสิน ตาสิน อ้าวตาฉุย แกไปโดนอะไรมา เพราะสิ่งที่มาเรียก อาจไม่ใช่คนที่รู้จัก และเมื่อหลงเปิดออกไป ก็อาจไม่มีชีวิตรอดกลับมายังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ในช่วงเช้าของหมู่บ้านกลางเขา ที่ชาวบ้านทุกคน ต่างเข้ามาดูร่างตาสิน ที่นอนใต้ถุนบ้านไร้ลมหายใจ ซึ่งสภาพของบาดแผล ก็มีร่องรอยกรงเล็บเต็มตัว ที่ชาวบ้านต่างล่ำลือกัน ถึงการกลับมาแก้แค้น ของเสือสมิงในป่าใหญ่ ที่เคยบาดเจ็บเพราะฝีมือพานหลิว พานหลิว เราต้องหาวิธีจัดการมันแล้ว ไม่งั้นโดนกินหมดหมู่บ้านแน่ ไม่มีใครจัดการได้หรอก นอกจากอาจารย์ของข้า ซึ่งในหมู่บ้าน ก็จะมีหมอผีฝีมือดี ที่จะอาสามาปราบเสือสมิง เพื่อให้ชาวบ้านได้อยู่อย่างปลอดภัย โดยค่ำคืนนั้น ก็เป็นการเริ่มทำพิธี ที่มีชาวบ้านมาร่วมมือ ตามแผนการที่หมอผีวางไว้ ต่อมาได้ไม่นาน ทุกคนก็ต้องตะลึง ที่เห็นร่างของลุงอ้วนอีกคน ได้เดินอยู่ที่ด้านล่าง มึงไม่ต้องตกใจกัน รอดูต่อไป และในเวลาต่อมา ก็ได้มีร่างของตาสิน ที่เดินเข้ามาหาลุงอ้วน จนทำให้ทุกคนตะลึงอีกรอบ และร่างของตาสิน ก็ได้กลายเป็นเสือตัวใหญ่ ที่กระโจนเข้าใส่ลุงอ้วน แต่เสือสมิงหารู้ไหม ว่าร่างที่กระโจนเข้ามา นั่นคือกุมารของหมอผี ที่ใช้เป็นแผนหลอกล่อออกมา เสียงปืนทุกกระบอกได้ดังขึ้น จากลูกกระสุนลงอาคม จนทำให้ร่างของเสือล้มลง และกลายเป็นร่างของหญิงสาวธรรมดา นึกว่าจะแน่ อีนางสมิง อาจารย์ มันยังไม่ตาย แต่การปราบเสือสมิงตนนี้ ก็ไม่ใช่ที่จะทำง่ายๆ โดยการกินผู้คนจำนวนมาก จึงทำให้พลังงานในตัว แก่กล้ามากที่จะทำลาย และเป็นฝ่ายหมอผีที่หลงกล เช้าของวันต่อมา ก็เป็นการพูดคุยทั่วหมู่บ้าน ที่การเข้าไปล่าเสือสมิง จนต้องสูญเสียหมอผีอีกคน และที่พึ่งสุดท้ายของชาวบ้าน ก็ต่างรวมตัวพูดคุยกับพานลิว เพื่อขอให้จัดการกับเสือสมิง ที่กำลังสร้างความเดือดร้อน และตามล่าให้เร็วที่สุด เราไม่ต้องไปล่ามัน พอมันจะออกมาล่าเราเอง เองพูดงี้ มันจะมาที่นี่ใช่ไหม ซึ่งสัมผัสของพานลิว ก็ต่างรู้ดีในคืนนี้ ที่เสือสมิงจะเข้ามา ที่หมู่บ้านด้วยความโกรธแค้น ซึ่งการพูดคุย พานลิวก็วางแผนต่างๆ เพื่อให้ชาวบ้านทุกคน เตรียมตัวรับมือในค่ำคืนนี้ ทุกคนจำไว้ อย่าลงจากบ้านเด็ดขาด ไม่ว่าจะเห็นภาพอะไร ช่วงค่ำในเวลาต่อมา ที่บรรยากาศในหมู่บ้าน ต่างก็ปิดบ้านเงียบสนิท จนคล้ายกับหมู่บ้านที่ปล่อยร้าง และกลุ่มผู้ชายในหมู่บ้าน ก็ต่างจับตาเฝ้ารอ และเตรียมอาวุธที่มี เพื่อรับมือการมาของสมิง สายลมเริ่มพัดเข้ามา ที่พัดปลิวต้นไม้รอบๆจนทำให้ทุกคนรับรู้ ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น และสิ่งที่เฝ้ารอ ก็ได้เดินเข้ามาในหมู่บ้าน ที่มาในรูปแบบพระธุดงค์ ซึ่งคงจะเป็นเหยื่อที่กินเข้าไป พานลิวได้มาเผชิญหน้า ที่มาพร้อมกับกระสุนลงอาคม และอัดเต็มแม็กด้วยอาวุธสงคราม เพื่อมากำจัดเสือสมิงตนนี้ เสือสมิงได้แสดงตัว พร้อมกับวิ่งกระโจนเข้าใส่ ที่กระสุนของพานลิว ไม่สามารถทำอะไรมันได้ และกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ ชาวบ้านได้กระหน่ำยิง จึงทำให้จังหวะนั้น พานหลิวได้วิ่งหนีออกมา เพื่อรอให้เป็นไปตามแผน พานหลิวหลอกล่อเข้าไปในบ้าน ที่เต็มไปด้วยถังน้ำมัน เพื่อใช้ระเบิดเผาร่างของเสือร้าย พันลิว นั่นไงพันลิว แผนการกำจัดเสือสมิง ก็เป็นไปได้ด้วยดี ที่ถูกเผาไปพร้อมตัวบ้าน โดยที่ทุกคนไม่เป็นอะไร ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ทำให้ชาวบ้านต่างดีใจ ที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ และไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง และนับตั้งแต่นั้น พานหลิวก็ถูกยกย่อง และเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ที่เมื่อมีเหตุการณ์อะไร ก็เป็นหน้าที่ของพานหลิว ที่คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายพวกนี้ และอาถรรพ์ของผืนป่า ก็เป็นไปตามวัฏจักรของมัน ที่ยังมีสิ่งลี้ลับ และไม่ควรชะล่าใจ เพราะในป่าอันกว้างใหญ่ ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้ และอาจจะเจอเมื่อถึงเวลา